N ที่เหลือนะคะลูกปริมาณของสารที่เหลือนะจะเท่ากับปริมาณของสารที่เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นส่วนด้วยสองกำลัง T ใหญ่ส่วนด้วย T ครึ่งชีวิตนั่นเอง N เหลือกับ N เริ่มอ่ะเด็กๆตรงนี้ฟังพี่อธิบายเลยเนาะเพราะว่าที่มันค่อนข้างน้อยพี่ยังอาจจะไม่ได้เขียนให้นะ N เหลือกับ N เริ่มก็คือปริมาณของสารที่เหลือกับปริมาณของสารที่เริ่มต้นนะคะโดยโดยนะโดยหน่วยของสองตัวเนี้ยของสองก้อนเนี้ยต้องเป็นหน่วยเดียวกันเช่นพี่นิ้งบอกว่าพี่ใช้หน่วยเป็นกรัมก็ต้องกรัมทั้งสองฝั่งถ้าพี่ใช้หน่วยเป็นโมลก็ต้องโมลทั้งสองฝั่งเป็นปริมาตรก็ได้แต่ต้องเป็นปริมาตรทั้งสองฝั่งใช้หน่วยอะไรต้องเป็นหน่วยเดียวกันทั้งสองฝั่งแค่นั้นเลยนะคะส่วนที่อ่ะตรงนี้เผื่อใครมองไม่เห็นมันจะเป็น T ใหญ่ลูกส่วนด้วย T ครึ่งชีวิตแบบนี้นะคะทั้งหมดเนี้ยกำลังยกกำลังสองอยู่นะเป็นเลขยกกำลังของเลขสองนะคะที่ตัวใหญ่คือเวลาที่เราใช้ T เศษหนึ่งส่วนสองคือเวลาครึ่งชีวิตเหมือนเดิมเลยลูกใช้เวลาหน่วยอะไรก็ได้วินาทีได้ไหมได้ปีได้เดือนได้วันได้ชั่วโมงได้ได้หมดเลยค่ะเพียงแค่ว่าใช้หน่วยอะไรข้างบนและข้างล่างต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะคะต้องเป็นหน่วยเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เราแทนค่ามันไปอย่างตรงนี้เราก็จะได้ว่า n ที่เหลือในที่นี้นะคะพี่ขออนุญาตนะใครเอาสายรุ้งมาแปะไว้พี่นิ้งแปะเองนะคะลูกลืมเอาออกขออนุญาตนะคะเอาอันนี้ออกไปก่อนน้องๆจะได้ไม่ต้องดูสายรุ้งนะไม่งั้นเดี๋ยวเขียนแล้วมองไม่เห็นอ่ะคราวนี้นะคะตรงนี้ n ที่เหลือในที่นี้เขาถามว่าโซเดียมยี่สิบสี่เนี่ยเอาโซเดียมยี่สิบสี่ก่อนนะจะเหลือเท่าไหร่ N ที่เริ่มเขาเริ่มจากห้าสิบกรัมโดยตรงนี้เราก็แทนค่าไปสองกำลังเวลาที่เราใช้คือสี่สิบห้าและเวลาครึ่งชีวิตของข้อนี้ก็คือสิบห้าเพราะฉะนั้นจากสี่สิบห้าส่วนสิบห้า สิบห้า สาม สี่สิบห้าถูกไหมลูกสิบห้า สาม สี่สิบห้า